จะส้นแต่ว่ารักทุกประโยค โอเคครับ FirstKhaotung นะครับ
อ่าผมโอเคโอเค
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับวันนี้มีความสุขมากวันนี้แบบเรามันกันมาก แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่ที่คอย support พวกเรามาโดยตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในนี้ครับ วันนี้ทุกคนสุดยอดมากครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนครับ ทุกคนเต็มที่มาก ขอบคุณทุกคนจริง ๆ อีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ทำไมทุกคนมองขนาดนั้นไม่มีอะไร ครับก็จริงๆ อยากขอบคุณทุกคนครับที่มาอยู่ด้วยกันในที่แห่งนี้ครับ เพราะว่าทุกคนเหมือนกับคนที่ร่วมเดินทางไปกับเราเสมอเลยครับ ทุกคนเห็นเราตั้งแต่เราที่ยังไม่เป็นเราในทุกวันนี้ ทุกคนคอยอยู่ข้างๆเราคอยดูความสำเร็จของพวกเรา คอยดูการเติบโตของพวกเรา มันเป็นความรู้สึกที่น่าอบอุ่นหัวใจมากครับ แล้วก็ผมอยากให้ความรู้สึกเหล่านี้มันกลับคืนไปหาทุกคนครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตทุกๆวัน แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับขอบคุณครับ